สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้ง สิบหก วัน สิบหก ทีม ก็จะเช็คความพร้อมของทุกสโมสรในไทยลีกหนึ่งก่อนที่จะเปิดฉากฤดูกาลใหม่ในวันที่ สาม กันยายนนี้เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับเปิดหัวไปด้วยชลบุรี เอฟ ซี ของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐใครสนใจก็ลองย้อนไปดูกันได้นะครับแล้วก็ไม่จำเป็น ต้องเป็นแฟนฉลามชลนะครับก็สามารถติดตามคลิปต่างๆของพวกเราได้เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างทั้งตลาดซื้อขายนักเตะเสริมใครเข้ามาต้องเสียใครออกไประบบการเล่นผมได้ใส่ไปหมดแล้วทีมต่อมาเห็นคอมเมนต์ขอกันค่อนข้างจะเยอะนะครับอยากฟังกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดก็เป็นว่าสถานการณ์ของทีมค่อนข้างจะนิ่งแล้วครับผมขอต่อเนื่องเลยแล้วกันพูดถึงชลบุรีเมืองทองก็ต้องมาครับลูกทีมของมาริโอยูรอฟสกี้มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างในซีซั่นนี้เดี๋ยวมาติดตามกันครับถ้าเราพูดถึงกิเลนผยองเมืองทองในอดีตภาพจำของแฟนบอลแน่นอนครับมีไม่กี่มุมหรอกครับส่วนใหญ่นี่คือยอดทีมนี่คือทีมแชมป์ในช่วงยุคที่ไทยลีกบูมอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นต้นมาก็จดจำกิเลนผยองในรูปแบบของมหาอำนาจลูกหนังที่เต็มไปด้วยนักเตะซุปเปอร์สตาร์ดีกรีทีมชาติแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมายอยู่ช่วงหนึ่งโดยเฉพาะปี สองพันสิบสอง ยุคแชมป์ไร้พ่ายของยอกก้าสลาวิซ่าโยคาโนวิชที่หลังจากโบกมือลาทีมไปปัจจุบันเนี่ยได้ดิบได้ดีนะครับขนาดถึงคุมทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งวัตฟอร์ดฟูแล่มแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะกลับไปรับงานในอังกฤษอีกครั้งหนึ่งกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพหรือว่าอีกหนึ่งชุดคือปี สองพันสิบหก ที่บอร์ดบริหารกิเลนผยองต้องการจะกลับมาเป็นแชมป์ลีกสู้กับบุรีรัมย์ยุคนั้นผุดโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Dream Team ครับด้วยการคว้าสตาร์ดังทีมชาติไทยยุคปัจจุบันตอนนั้นทั้งชนาธิปสงกระสินธีรทรบุญมาทันทริสตองโดธนบูลเกษารัตน์พิรพัฒน์โนชชัยยาอดิศักดิ์ไกรสอนรวมพลังกับแกนหลักคนเดิมนะครับทั้งธีรศิลป์แดงดากวินธรรมสัจจานันท์สารัตน์อยู่เย็นนี่คือผู้เล่นที่ดีสุดชุดหนึ่งของเมืองทองในประวัติศาสตร์ของสโมสรแม้ตัวต่างชาตินะครับก็คับแก้วอย่างเครตันซินวานาโออากิอาโอยามะกองหลังก็มีมาริโออาบรันเต้ภายใต้การคุมทีมของกุนซือสุภาพบุรุษลูกหนังอย่างโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับวิถีของฟุตบอลมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเมืองทองกับซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง พวกเขาเต็มไปด้วยนักเตะพลังหนุ่มแล้วก็เปลี่ยนแปลงทีมตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับหลังจากในช่วงปลายๆของอเล็กซานเดรกาม่าเนี่ยก็เริ่มจะมีการผ่องถ่ายผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ออกจากทีมและส่งสัญญาณในการสร้างดาวรุ่งเป็นกิเลนในยุคผลัดใบ ที่นำโดยมาริโอยูรอฟสกี้กุนซือใหญ่ที่มาทำหน้าที่ต่อเนื่องจากอเล็กซานเดรกามาตั้งแต่ในเกมที่ สิบ ของฤดูกาลแล้วก็เป็นอดีตนักเตะขวัญใจของสโมสรในชุดแชมป์ไร้พ่ายปี สองพันสิบสอง ด้วยซุปเปอร์มาริโอมาสารงานต่อในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วแล้วก็ปรับจูนแนวทางการเล่นให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการโดยหวังจะให้กิเลนตัวนี้เนี่ยกลับมาผยองอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าในช่วงแรกมันอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างแต่ด้วยวลีเด็ดที่ว่าถ้าจะปลุกกิเลนต้องใช้เลือดกิเลนนั่นคือสิ่งที่ทำให้มาริโอยูรอฟสกี้นั้นตัดสินใจครับที่จะมารับงานคุมทีมทั้งที่ไม่มีประสบการณ์ในงานโค้ชมาก่อนเลยครับเต็มที่ก็ได้แค่คุมทีมเยาวชนของเมืองทองไม่นานก่อนจะก้าวขึ้นมารับงานเป็นกุนซือชุดใหญ่เต็มตัวแต่สุดท้ายสามารถยกระดับทีมได้จนจบอันดับเจ็ดของตารางแล้วมีช่วงหนึ่งที่สามารถไปเกาะอยู่ใน top three และก็ top five ได้เกือบจะมีลุ้นพื้นที่ เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยยืนระยะไม่ได้ส่วนผลงานในฟุตบอล เอฟ เอ Cup ที่หวังลึกๆจะเข้าชิงก็ตกรอบแปดทีมสุดท้ายแต่ผลงานถือว่าโดดเด่นและมองเห็นเป็นรูปธรรมในเวลาอันรวดเร็วมากเพราะทีมไม่ได้เสริมอะไรเลยครับแถมวิธีการเล่นก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในยุคกาม่าเล่นเกมรับรอสวนกลับแต่ในยุคนี้มาริโอยูรอฟสกี้นั้นเล่นเกมรุกบุก entertain สะใจแฟนบอลอนาคตดูแล้วมีความสดใสขึ้นพอสมควรครับหากกิเลนผยองยังอยู่ในมือของเขาหลังจบซีซั่น สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาบอร์ดบริหารตัดสินใจเลยครับมอบสัญญาระยะยาว สาม ปีให้กับกุนซือรายนี้เพื่อหวังว่าจะได้วางแผนการทำงานเต็มที่และให้เกิดความมั่นใจว่าเขาสามารถที่จะสร้างทีมในระยะยาวได้จริงๆส่วนเรื่องของตลาดนักเตะก่อนเปิดซีซั่นมาริโอไม่ได้มีการยกเครื่องใหม่แต่อย่างใดครับแม้ว่านี่จะเป็นปีแรกที่เขาได้ทำงานแบบเต็มซีซั่นแต่ก็ยังคงยึดโครงสร้างจากตัวผู้เล่นปีที่แล้วเป็นหลักตัวต่างชาติมีเพียงแค่แดนเลที่เรียกค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าเซ็นสัญญาฉบับใหม่ค่อนข้างจะแพงเกินไปครับทำให้ต้องแยกทางกันขณะที่คนไทยตัวหลักที่ถูกปล่อยออกไปก็มีเพียงแค่วัฒนาพลายนุ่มที่เป็นกัปตันทีมตัวต่างชาติลูคัสโฮชาวิลเลนพอปและก็สดอมีซาเยฟสามประสานนะครับยังคงอยู่ในโควต้านักเตะต่างชาติและโควต้าเอเชียต่อและก็ยังตัดสินใจเรียกเจสซี่เคอร์แรนดาวเตะลูกครึ่งออสเตรเลียฟิลิปปินส์กลับมาจากสัญญายืมตัวแล้วก็จะถูกใส่ชื่อเป็นผู้เล่นโควต้าเอเชียหรือผู้เล่นโควต้าต่างชาติก็ได้สลับกับทางซาดอมีซาเยฟขณะที่ผู้เล่นไทยก็จะมีเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ไกรสอนที่กลับมาจากสัญญายืมตัวจากการท่าเรือ เอฟ ซี และสกุลชัยแสงโทโพที่กลับมาจากสัญญายืมตัวจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี เช่นเดียวกันนอกจากนี้ครับก็ยังมีการเสริมเข้ามาใหม่นั่นคือตำแหน่งที่เมืองทองต้องการให้เกิดการแข่งขันนั่นคือผู้รักษาประตูพีรพงษ์เรือนนินครับย้ายมาจากสุโขทัย เอฟ ซี นอกนั้นก็จะเปิดโอกาสให้กับดาวรุ่งของสโมสรได้มีบทบาทขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่หลายต่อหลายคนผมกวาดสายตาดูแล้วนะครับขุมกำลังที่มีของมาริโอส่วนใหญ่นี่โอ้โหจะเป็นขุมกำลังหน้าใหม่ที่พร้อมรอจะเสียบเพื่อที่จะทำผลงานแล้วก็แจ้งเกิดในฤดูกาลนี้ส่วนแกนหลักที่มีอยู่ก็ถือว่าประคองทีมได้แน่นอนครับเนื่องจากเก่าพอสมควรแล้วกับประสบการณ์ที่เล่นในไทยลีกปีที่แล้วรู้ระบบของมาริโอเป็นอย่างดีและด้วยสไตล์การคุมทีมของเทรนเนอร์รายนี้ผมก็เชื่อเลยว่าการบิวอัพเกมหรือว่าการเซตบอลตั้งแต่ผู้รักษาประตูจะยังคงเป็นทีเด็ดและเป็นกลยุทธ์หลักที่เมืองทองจะใช้ในโครงสร้างระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานหลักของทัพกิเลนผยองแต่ว่าตัวผู้เล่นที่จะจัดลงไปจะเป็นแบบไหนตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่ามันก็มีความหลากหลายจากความบ้าระห่ำของมาริโอเหมือนกันประตูนี่นะครับถ้าไล่กันเลยสมพรยศผมยังมองว่าน่าจะรับความไว้วางใจให้ยืนเป็นมือหนึ่งก่อนผู้เล่นมาใหม่อย่างพีรพงษ์เรือนนินถึงแม้ทั้งสองคนจะฝีไม้ลายมือไม่ได้แตกต่างกันผมจะไม่เห็นการซ้อมนะครับเพราะว่าเราคงไปดูไม่ได้แต่ที่แน่ๆถ้าเทียบกันจากฟอร์มณปัจจุบันกับสิ่งที่ผมติดตามอยู่ผมเชื่อว่าระบบการซ้อมปัจจุบันของผู้รักษาประตูเนี่ยมันวัดกันไม่ได้หรอกครับเรื่องใครซ้อมดีกว่าใครซ้อมเบากว่าหนักกว่าพื้นฐานประตูของไทยณปัจจุบันใกล้เคียงกันหมดแทบจะทุกสโมสรนะครับแต่มันจะวัดกันที่การลงแข่งขันจริงในสนาม vision ของประตูณปัจจุบันนะครับวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลการออกบอลนี่แหละครับคือสิ่งที่ชี้ขาดประสบการณ์อย่างเดียวไม่เพียงพอการตัดสินใจในจังหวะสำคัญที่ต้องชัดเจนและไม่เกิดข้อผิดพลาดง่ายๆอันนี้แหละครับ ถ้าสมพรยศลงไปทำได้ก่อนโอกาสของเอิญพีรพงษ์เรือนนินก็ต้องรอแต่ถ้าเกิดมีใครผิดพลาดเมื่อไหร่หรือจังหวะสำคัญสำคัญที่มีส่วนกับเกมรุกมากเท่าไหร่ผมเชื่อว่ามาริโอจะเลือกคนนั้นพีรพงษ์อาจจะมีทักษะที่ดีในการใช้เท้าจากการที่เราเห็นการเล่นของเขาตอนอยู่กับสุโขทัยแต่ณวันนี้ผมมองว่าคนที่อยู่ก่อนไม่ได้ผิดอะไรนะครับและสมพรยศเองแน่นอนการให้เขาอยู่เฝ้าเสาต่อนั่นคือสปิริตที่เมืองทองต้องเน้นย้ำในยุคของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับผมมองว่าตำแหน่งประตูเนี่ยเบียดกันแหละส่วนแผงหลังสี่คนแบ็คขวาก็สุพรปีนากาตาโพซึ่งจะสวมบทบาทเป็นกัปตันทีมคนใหม่ในฤดูกาลนี้นะครับแบ็คซ้ายวัฒนากรสวัสดิ์ละครก็ยึดหัวหาดอยู่แล้วส่วนคู่เซนเตอร์ลูคัสโฮชายืนมาตัวหลักแน่หนึ่งคนครับแต่ตัวประกบเนี่ยผมมองว่าปีนี้โอกาสที่ชาติชายแสงดาวผมจะมองว่าคู่นี้จับคู่กันแล้วลงตัวที่สุดนะครับมีช่วงหนึ่งนะครับที่โฮชาเจ็บไปแหละเลยทำให้ทีม drop ลงแต่คู่หูที่ผมคิดว่าปีนี้น่าจะฉายแววก็คือชาติชายนี่แหละครับที่น่าจับคู่กับทางโฮชาได้ส่วนสริงคารพรหมสุภากับมาโคบอลินี่เนี่ยหากเทียบจากฟอร์มผมมองว่าน่าจะเบียดกันนะครับถ้าเล่นระบบหลังสี่โดยใช้คู่เซนเตอร์สองคนแต่ถ้าเกิดยืนหลังสามเนี่ยผมว่าสริงคารดูจะเหลื่อมๆดีกว่านิดหน่อยแดนกลางมิดฟิลด์คู่ตัวรับวีรเทพป้อมพันธ์นี่ยกระดับฝีเท้าขึ้นมาเป็นตัวหลักแล้วนะครับและก็คงจะสตาร์ตตัวจริงลงเล่นมากขึ้นอย่างแน่นอนส่วนอีกคนหนึ่งสรวิทย์พานทองยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บสักระยะหนึ่งของการผ่าตัดนะครับก็ทำให้ชื่อของพัชรพลอินทนีอยู่ในข่ายที่มีโอกาสจะได้ลงเป็นตัวหลักในบทบาทตัวตัดเกมอย่างแน่นอนส่วนแนวรุกวิลเลียมพอปเจสซี่เคอร์แรนทำเกมริมเส้นแน่ครับซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่การออกสตาร์แต่จริงๆแล้วปัจจุบันยุคใหม่เนี่ยต้องใช้เท้าซ้ายไปเล่นฝั่งขวาเพื่อเลี้ยงตัดเข้าในและยิงและเท้าขวาก็ไปเล่นฝั่งซ้ายเพื่อเลี้ยงตัดเข้าในแล้วยิงเช่นเดียวกันในระบบ swap wing โดยมีซาดอร์มีซาเยฟเนี่ยเป็นตัวปั้นเกมและคอยสนับสนุนอดิศักดิ์ไกรสอนที่ปีนี้คือตัวความหวังของตัวจบสกอร์ของทีมอย่างแท้จริงส่วนอีกหนึ่งระบบนะครับถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเมืองทองในยุคของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับตั้งแต่เขามารับงาน สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยคือ formation หลักแต่จริงๆเขาเคยเล่น สี่ สี่ สอง อยู่หนึ่งเกมในฤดูกาลที่แล้ว สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง อีกหนึ่งเกมแล้วก็อีกหนึ่งระบบที่เขาชอบมากคือ สี่ สาม สาม แต่ผมมองว่าผมทำแผนนี้ให้ได้ดูดีกว่านะครับว่าถ้าเมืองทองเล่นหลังสามจะเป็นอย่างไรแต่นี่ทำให้ดูเป็นสีสันและเป็นสิ่งที่ผมคิดเอาไว้นะครับว่ามันอาจเกิดขึ้นได้แต่ผมเชื่อว่ามาริโอน่าจะเล่นหลังสี่ด้วยสไตล์ฟุตบอลของเขาอยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดหลังสาม choice ของเมืองทองก็น่าสนใจนะครับยืดหยุ่นได้ในรูปแบบของ สาม สี่ สาม ก็จะส่งสริงคารพรหมสุภะลงมายืนเป็นกองหลังร่วมกับทางโฮชาแล้วก็ชาติชายแสงดาวส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาไม่กระทบนะครับสุพรปิณกาตาโพก็เป็นวิงฝั่งขวาวัฒนากรสวรครก็เป็นวิงฝั่งซ้ายซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเติมเกมรุกได้ดีอยู่แล้วกลางก็ใช้วีรเทพกับพัชรพลส่วนสามประสานแดนหน้าก็วิลเลียมป๊อปซาดอมีซาเยฟแล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนเนี่ยเล่นร่วมกันได้และดูแล้วจะมีโอกาสเล่นแบบอิสระด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เมืองทองเองเนี่ยก็จับทางแนวรุกด้านบนค่อนข้างจะยากเพราะเล่นแบบฟรีสไตล์แล้วก็แทนตำแหน่งกันได้หมดส่วนตัวทีเด็ดที่น่าสนใจนะครับจะลงมาเปลี่ยนเกมเมืองทองก็มี choice ให้เลือกอาจจะไม่ได้มากมายนักแต่ตัวที่มีอยู่ก็ถือว่าคุณภาพและผมเชื่อว่าเปลี่ยนเกมได้ในฤดูกาลนี้แน่นะครับทั้งพิชาอุทราซึ่งต้องมาได้แล้วนะครับหลังจากที่ผมคาดการณ์ว่ามาแล้วควรจะเป็นตัวหลักแต่สุดท้ายเป็นได้แค่สำรองแล้วก็ปีกตัวจี๊ดอีกหนึ่งคนอย่างสหรัฐกัญญาโรจน์ซึ่งโอกาสยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่ในยุคของทั้งกาม่าเองหรือแม้แต่ยุคของมาริโอวงศกรชัยกุลเทวินกองกลางหนึ่งคนที่เป็นมิดฟิลด์ไดนาโมนะครับปีนี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะ rotation กับทางพัชรพลสูงหรือมีโอกาสจะหลุดไปเป็นตัวจริงได้ซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าการซ้อมในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนลีกเปิดดีและก็สองกองหน้าที่ผมมองว่าหมดเวลาของการเป็นดาวรุ่งแล้วนะครับทั้งกรวิทยาสาและปรเมศอาจวิไลที่ต่างคนต่างมีความสามารถที่ดีและแตกต่างกันออกไปแต่ทีเด็ดในการเล่นโต้กลับต้องใช้ความสามารถ individual ของทั้งสองคนผมมองว่าถ้าเกิดปีนี้ยังไม่ฉายแววอีกก็คงจะเป็นได้เพียงแค่ดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงว่าไอเนี่ยคือดาวรุ่งแต่สุดท้ายเนี่ยมันยังไม่รุ่งจริงๆจังๆสักทีก็ถือว่าเชียร์น้องสองคนนะครับขอให้เอาจริงเอาจังกับทุกนาทีที่ลงเล่นและผมเชื่อว่ามันจะมีเกมที่ดีเหมือนที่กรวิทย์ทำได้ในฤดูกาลที่แล้วจุดเด่นของกิเลนผยองชุดนี้คือการเล่นเกมรุกอยู่แล้วนะครับเป็นประเภทถอยหลังหกล้มด้วยรูปแบบที่หลากหลายในสไตล์ของมาริโอยูรอฟสกี้ entertain แฟนบอลบอลในบ้านของเมืองทองจะแพ้ชนะไม่รู้ครับแต่เล่นท่ามกลางเสียงปรบมือและความสะใจดูอย่างเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่เจอกับทาง บี จี นะครับพวกเขาสู้เต็มที่และปิดโปรเจกต์ไร้พ่ายของทาง บี จี ได้สำเร็จเกมนั้นพวกเขาไม่ต้องเร่งแบบเอาเป็นเอาตายก็ได้เพราะว่าไม่ได้มีอะไรต้องคาดหวังแล้วแต่สุดท้ายเขาเล่นเพื่อให้รู้ว่าเกมในบ้านของพวกเขามีความหมายต่อแฟนบอลมากแค่ไหนนะครับส่วนการหมุนเวียนผู้เล่นผมว่าเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาปีที่แล้วก็ rotation ในช่วงโปรแกรมเตะทีเมืองทองก็จะมียวบบ้างแต่สุดท้ายนะครับถ้าเกิดขุมกำลังสมบูรณ์กองหลังมีโฮชาประคองตลอดผมก็มองว่าเมืองทองอาจจะจบด้วยอันดับที่ดีกว่าอันดับเจ็ดก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าผู้เล่นหลายคนนั้นเคลื่อนที่ได้ดีครับเน้นเล่นบอลบนพื้นเป็นหลักแล้วต่อบอลเท้าสู่เท้าค่อนข้างจะแม่นอาศัยการเข้าทำที่รวดเร็วเด็ดขาดแล้วก็โจมตีคู่แข่งได้ในทุกระยะเลยนะครับโดยเฉพาะจังหวะการเล่น transition หรือว่า การเปลี่ยนจากรับเป็นรุกที่เมืองทองนั้นทำได้ดีโดยใช้ผู้เล่นไม่กี่คนส่วนจุดด้อยก็คือการยืนระยะแข่งขันในลีกนี่แหละครับตรงนี้เป็นเครื่องหมายคำถามหากนับเฉพาะชุดตัวจริงอาจยังพอเบาใจได้นะครับแต่พอหลุดไปถึงกลุ่มตัวสำรองผมมองว่าอะไรในเกมรับเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอเกมรุกพอมีนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าชั่วโมงบินแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นจากฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งทีมงานทั้งมาริโอเองรวมถึงกลุ่มสเกลฝ่ายเทคนิคฝ่ายฟิตเนสก็คงจะเห็นปัญหาและทราบดีที่น่าสนใจก็คือว่าเขาจะปรับแก้ยังไงครับเพราะว่าสควอตผู้เล่นมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นจากการเสริมทัพแต่มันใหญ่ขึ้นจากการดันนักเตะชุดเยาวชนชุดสองหรือนักเตะที่ถูกปล่อยตัวยืมไปอยู่กับสโมสรอื่นให้กลับมาช่วยทีมตัวสำรองของกิเลนผยองผมยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับว่าจะต่อกรกับบรรดาทีมอื่นได้เป็นนักเตะฝีเท้าดีก็จริงครับแต่สุดท้ายโอกาสในการลงเล่นเขาไม่ค่อยต่อเนื่องทำให้เขานั้นต้องปรับจูนและอาจจะไม่เกิดความมั่นใจในการลงสนามเพื่อชี้ผลการแข่งขันแบบเอาเป็นเอาตายในกรณีที่เมืองทองอยู่ในช่วงวิกฤตของเกมครับสุดท้ายถ้าเกิดเราพิจารณาจากขุมกำลังและแนวทางการทำงานแน่นอนมาริโอก็ยังคงหวังจะพาทีมชุดนี้เนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลต้องรู้แล้วก็ย้ำเตือนเอาไว้เลยนะครับว่าทุกความสำเร็จเนี่ยมันต้องใช้เวลาและสัญญาสามปีของมาริโอมันเริ่มต้นนับหนึ่งในปีนี้นะครับผมมองว่านี่คือขวบปีแรกของทางมาริโอกับการลองผิดลองถูกที่ไม่เกี่ยวกับฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นโบนัสของทางเมืองทองละกันนับหนึ่งของทางมาริโอกับการทำงานที่มันมีเวลาในการเก็บตัวฝึกซ้อมนานขึ้นมีเวลาในการเตรียมทีมและรู้จักผู้เล่นมากยิ่งขึ้นมาริโอ ยูรอฟสกี้นั้นอาจจะต้องมองถึงการออกสตาร์ทที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วไปหาวิธีการในการยืนระยะให้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ของเมืองทองคงต้องตั้งเอาไว้และคงหวังลึกๆนะครับว่า challenge ของพวกเขาคือการเกาะเข้าไปอยู่ใน top four และหาโอกาสสอดแทรกขึ้นไปเป็น top five และที่สำคัญผลงานฟุตบอลถ้วยก็มองข้ามไม่ได้นะครับบอลสไตล์มาริโอยูรอฟสกี้นัดต่อนัดผมว่าเขาไม่เป็นรองใครครับอยู่ที่ว่าไอ้ช่วงเวลานั้นผู้เล่นของเมืองทองจะพร้อมสมบูรณ์แค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าขาดนักเตะตัวหลักในแต่ละแดนโดยเฉพาะเกมรับขาดโฮชาด้านบนขาดซาดอมีซาเยฟขาดวิลเลียมพ็อปผมก็ว่าเหมือนขาดใจเช่นเดียวกันหวังว่าเคสแบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้นกับนักเตะต่างชาติของเมืองทองนะครับเพราะว่านี่คือจุดสำคัญเหมือนกันที่จะชี้เป็นชี้ตายผลงานของเมืองทองในฤดูกาลนี้และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้อยากให้เราติดตามเช็คความพร้อมของทีมไหนอีกนะครับก็เดี๋ยวผมจะจัดการให้ตามลำดับที่ผมคิดว่าสโมสรนี้นิ่งพอแล้วที่จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในทีมนะครับเพราะว่าจะได้ดูกันได้นานๆก่อนที่ลีกจะเปิดหรือแม้แต่ลีกสตาร์ทไปแล้ว สองสาม เกมคุณก็ยังย้อนมาดูระบบผู้เล่นและก็สิ่งที่ผมวิเคราะห์เอาไว้ได้ในโอกาสต่อๆไปวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ